ลุงแบน ชายเสื้อแดงขับเรือหางยาวช่วยตามหาแตงโมนิดา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่โอนเงินเข้ามาให้ ขอใช้โอกาสนี้เอาเงินไปช่วยเหลือคนที่เคยมีบุญคุณ นายอำนาจ กลิ่นสาลี หรือลุงแบน อายุ 69 ปี เล่าว่าตนมีอาชีพขับเรือหางยาวรับจ้าง พักอาศัยกินนอนอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม 1 มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2554 และคืนที่แตงโมตกจากเรือ ตนก็ได้นอนอยู่ที่ท่าเรือและได้ยินเสียงคนเรียกโมโม ซึ่งตนเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะมืดมาก มองไม่เห็น และผ่านไปไม่กี่นาทีก็จะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิเข้ามากันเต็มพื้นที่เลย ตนจึงได้ถามเจ้าหน้าที่ พร้อมออกเรือขับช่วยตามหาแตงโมมาตลอด จนกระทั่งพบศพดาราสาวแตงโม